สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะ คันนี้หล่อๆกันเลยนะครับ รถจดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์เพียงหลักพันกิโลเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับ ดูยางใหม่ๆนะฮะ จานสวยนะครับ อ่า สภาพรถนะครับ เครื่องยนต์สวยกันล้มแต่งนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ กันสะบัด วาย เอส เอส นะฮะ ท่อแต่งนะครับ เป็นไดโวไทเทเนียมนะฮะ นี่ ของมาครบเลยนะ ท้ายสั้นแต่งก็มีมาให้แล้วนะฮะ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะ สนใจสามารถติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ